ทราบว่าผมเรียนสายคุณอะไรนะ
อมอีค่ะ
คุณสมศรีนามสกุลอะไรครับ
อีอีเอื้องแองอ่ะ โอโอ
อะไรนะ
อาแอโออาอาแอ
เรากำลังเดินอยู่ก็ล้ม
อ่ะอมอมโอไออ่ะก็อมอ่ะอ้าอ้าแอกอวย
ยังมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับข่าวแก๊งมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่ต้องบอกว่ามันก็ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังมีการโทรหลอกลวงประชาชนไม่เว้นแต่ละวันค่ะแม้ว่าตอนนี้ประชาชนส่วนมากเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วแล้วก็หาสารพัดวิธีที่จะมาแก้เผ็ดแล้วก็จัดการนะคะแต่ก็ยังไม่วายค่ะยังโดนโทรมาป่วนอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มักจะใช้แบบมุกเดิมๆที่เราเห็นในโลกโซเชียลนั่นนะคะสารพัดวิธีเลยที่จะแบบ จะหลอกลวงประชาชนได้นะคะแต่ประชาชนไม่หลงเชื่อค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยใช้วิธีแก้เผ็ดต่างๆนานาแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แบบว่าหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์กลับแต่ละวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเหวอไปตามๆกันก็มีค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนมากจะหลอกไม่สำเร็จนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะตอนนี้คุณพี่มีจดหมายด่วนนะคะจากสน.นู้นสน.นี้คุณพี่สามารถไปแบบว่าเอ่อไปจ่ายค่าปรับได้ไหมคะมันเป็นคดีใหญ่มากนู่นนั่นนี่สารพัดวิธีงานนี้ค่ะมีผู้ใช้สมาชิก TikTok บัญชีชื่อว่าคุณพลอยหมี่กรอบเขาออกมาโพสต์คลิปค่ะเอาคืนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลังจากที่พยายามโทรมาหลอกกันนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยรู้ทันอ่าแล้วเขาก็เลยแกล้งเอาคืนอย่างสาสมค่ะแต่งานนี้มันพลิกคุณผู้ชมค่ะตรงไหนรู้ไหมคะโอ้โหหลายๆคนซึ้งไปตามๆกันค่ะเอางี้ไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ทราบว่าผมเรียนสายคุณอะไรนะ
อมอีค่ะ
คุณสมศรีนามสกุลอะไรครับ
อีอีเอื้องแองอ่ะ โอโออาแอโออาอาแอ
เรากำลังเดินอยู่ก็ล้ม
อ่ะอมอมโอไออ่ะก็อมอ่ะอ้าอ้าแอกอวย อังอู่อ่ะอังอู่แอว่าเออเออไอ้อ้ายอีอีอีอังไปเอย
ห้ามอัดโทรศัพท์ใช่ไหม
ไอ้อ้ามอ่านโออาเพราะอ้าต้องไงโออาบนี้ไออาอ๋อไออาอู้อ้ออูนอูไอโออาบ
ตรงนี้นะก็คือ ไม่ต้องห่วงผม อ่ะคุณฟังนิดนึงตรงนี้มันเป็นระบบเขาอัดไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่คุณรับสายแล้วนะไม่ต้องห่วง
อ๋อ
เนี่ยแต่แบบอ่ะแต่ผมเนี่ย กับเจ้าหน้าที่ท่านอื่นเนี่ยนะที่ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยหรือรุ่นพี่ตรงนี้ก็คือ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวจะรวบรวมเงินกันที่จะไปช่วย
เนี่ยค่ะเรื่องนี้นะคะคดีพลิกมากนะคะไม่คาดคิดเลยค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต้องบอกว่ามันก็ยังคงระบาดไม่หยุดนั่นแหละค่ะแล้วก็มีคนพูดถึงกันอย่างมากมายเนี่ยนะคะแต่เคสนี้มันมาแปลกคุณผู้ชมเออจนต้องอุทานว่าอ้าแบบนี้ก็มีด้วยหรอจากคลิปค่ะผู้ชมเท่าที่เราได้ฟังนะคะเจ้าตัวเนี่ยเหมือนว่ากำลังพูดคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นภาษาออ่างอาอุงอีอาอูอะอูเป็นไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาปลอมเป็นโรคอะไรคุณผู้ชมทีนี้เขาก็มีการเหมือนประมาณว่าแกล้งป่วยจนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นเนี่ยเห็นใจเออแล้วก็อยากจะอุดหนุนสินค้าขึ้นมาเลยอ่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการโอนเงินบอกว่าจะช่วยเหลือด้วยนะคะเจ้าของคลิปอ่ะเอออยากจะโอนเงินให้เจ้าของคลิปด้วยแต่เจ้าของคลิปค่ะเขาเบรกไว้ก่อนปฏิเสธบอกว่าเอาไม่อ้องโอนเอินอาอาเรียกได้ว่าเคสนี้ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณผู้ชมค่ะมีความใจบุญอยู่เด้อแล้วก็เห็นใจอ่าเออเห็นใจสาวที่แกล้งป่วยรายนี้เป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเอ๊ะมันเห็นแล้วมันก็แบบอืมสงสัยจะต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะคุณผู้ชมค่ะโกงมาได้ใช่ไหมอยากโกงมากใช่ไหมได้เดี๋ยวโกงกลับแล้วจะหนาวนะจ๊ะเออเราเป็นอะไรเดียอุงอีอาตออีไปโอกแบบอาออกเอียงไม่อีเออคุณผู้ชมค่ะคุณพี่เขาก็สามารถนะคะเราไม่สามารถพูดได้เหมือนคุณพี่เขาเลยอ่ะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ค่ะแต่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเห็นใจถึงขนาดจะโอนเงินให้แล้วนะคะอืมก็ได้ผลอยู่เด้อและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม